สวัสดีครับ สวัสดีครับธงชัย ชาแนล ครับธงชัย ชาแนล นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด หัวใจนะครับ ให้ช่องน้อยๆของ ผมเนี่ยนะครับเด้อพอดีเช้านี้ครับ กำลังจะเดินทางไปเฮ็ดงานครับผม นะครับ ไปเฮ็ดงาน อากาศก็สดใสครับ ฝนก็บ่ตกครับมื้อนี้ นะครับ ฟังเพลงอ่าลายโปงลางครับผมลายโปงลางนะครับลายภูไทกาฬสินธุ์ครับผม เพราะว่าผมเป็นคนกาฬสินธุ์ผมก็บ่ลืมรากเหง้าของเจ้าของล่ะครับ เพราะว่าคนกาฬสินธุ์สิมีเพลงประจำนะครับ เป็นลายลายภูไทนะครับ ลายภูไทกาฬสินธุ์นะครับ ส่วนมากคันว่าเรื่องภูไทนี่ครับภูไทเพิ่นก็สิคันเท่าที่ผมรู้นะครับ ภูไทก็สิมีอยู่แยกแยกอีหลีนี่ก็สิมีประมาณสามเผ่านะครับคันคันเพิ่นแยกกันอีหลี ก็สิมีเผ่าภูไทกาฬสินธุ์นะครับภูไทสกลนครนะครับ กับออกไปอีกทางภูไทเรณูนะครับผมประมาณสามเผ่าใหญ่ๆนะครับ ส่วนมากก็ทางเรณูเพิ่นก็สิมีลายโปงลางนะครับลายโปงลางลาย เอ่อพิณนะครับ ประจำทาง โซนพุ่นนะครับจะเป็นลายของเอ่อ ผู้ไทเรณูนะครับ ผู้ไทเรณูเรณูนครนะครับเรณูนคร ผู้ไทสกลนครก็สิมีเป็นลายประจำเพิ่นสินะครับ ในส่วนของ ผู้ไทกาฬสินธุ์นะครับผู้ไทกาฬสินธุ์ก็จะมีลายผู้ไทกาฬสินธุ์นะครับ เป็นลายประจำจังหวัดนะครับ กาฬสินธุ์บ้านผมก็บ่แม่นว่ามีแต่เผ่าเดียวนะครับก็สิมีทางเอ่อ อีสานเนาะจะเป็น ภาษาภาษาภาษาเว้าก็ต่างกันครับ ในส่วนของผมนี่อยู่ทางเอ่อ ออกมาทางอีสานเรา นะครับทางกำมะลาไสยนะครับกำมะลาไสยเอ่อร่องคำนะครับ <coughs> จะมาออกทางอีสานร่องคำยางตลาด นะครับ โซนทางนี้แต่โซนทางผู้ไทยนะครับผู้ไทยก็จะมีเขาวงนะครับนาคู เอ่อแล้วก็ทางคำม่วงนะครับคำม่วงกุชินารายณ์นะครับกุชินารายณ์นะครับที่จะเป็นผู้ไทยนะครับ โซนผู้ไทยออกทางสกลนครนะครับ สกลนครมุกดาหารไปทางพุ่นครับ นะครับช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับช่วงเสาร์อาทิตย์ผมก็สิเดินทางออกไปครับทำงานครับ ก็ใช้เวลาประมาณจักเกือบชั่วโมงครับผมเพราะว่าระยะทางจาก ในตัวเมืองฮอดหม้องเฮ็ดงานก็ประมาณเกือบห้าสิบกิโลนะครับเนาะผมก็บ่ได้เที่ยวครับผมก็พักอยู่พู้นล่ะครับ ฝนงาดฝนเยี่ยมแล้วนะครับก็เฮ็ดให้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับน้ำก็คงสิบ่ท่วมดอกครับปีนี้ ก็ต้องรอเบิ่งว่าน้ำทางเอ่อทางเทิงนะครับทางเทิงเพิ่นสิมาบ่จั่งซี้นะครับ ปีที่แล้วก็โอ๊ยน้ำท่วมครับหม้องเฮ็ดงาน ท่วมนะครับช่วยเหลือชาวบ้านครับ พากันบ่ได้อยู่ได้นอนนะครับ จั่งใดก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าผู้ที่ติดตามนะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับอ่า ถิ่นนะครับถิ่นบ้านเกิดของแต่ละคนนะครับ เม้นมาได้นะครับเด้อว่าเอ่อแต่ละคนอยู่จังหวัดใดนะครับ คันมีแนวสิเว้าให้ให้ ช่องของผมฟังหรือว่าแลกเปลี่ยนกับเพื่อนฝูงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อ สร้างสร้างช่องไปด้วยกันนะครับอย่างขี้ร้ายเราก็เก็บไว้ท่าให้ลูกให้หลานเบิ่งครับช่อง เพราะว่าช่องมันก็สิอยู่นำเราโดนนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดติดตามกด Subscribe แหน่เด้อครับเด้อช่วยกันนะครับ ช่องเล็กช่องน้อยนะครับ จั่งใดก็สวัสดีครับ ผมขอตัวอ่า ขับรถต่อครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ